เรื่องมรรควิธีวันนี้จะให้ดูมรรควิธีของ คน เจ็บไข้ ผู้ที่ป่วยผู้ที่อาพาธ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมเรื่องของมรรควิธีที่ง่ายนะ ตัวนี้ ที่เรา สามารถมาดูได้ที่มูลนิธิพุทธโฆษณ์นะ ตรงกันข้ามฝั่งของวัดเนี่ยนะ ในหน้าที่ 92 ภิกขุทั้งหลายถ้าธรรมะห้าประการไม่เว้นห่างไปจาก คนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้น พึงหวังได้คือเขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญายิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเทียว ธรรมะห้าประการเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุหนึ่ง เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกายอยู่ อสุภานุปัสสีกายเยวิหรติ สุภาคืองามอสุภาคือไม่งาม กายเยก็คือกายการเห็นกายไม่งามความไม่งามในกาย สองเป็นผู้มีความสำคัญ ว่าปฏิกูลในอาหาร อาหาเร ปฏิกูลสัญญี ปฏิกูลของอาหาร เพราะอาหารเนี่ยเป็นส่วนประกอบของร่างกายนี้เอง ร่างกายนี้ก็นำอาหาร เข้าไปใช้ ประกอบกันเป็นร่างกายก็คือดินน้ำไฟลมนั่นเอง ดังนั้นอาหารไม่ได้มีแต่อัสสาทะรสอร่อยมันมีอาทีนวะด้วยนะการที่ เราเคี้ยวข้าวนะ เราลองกลืนออกมาเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่งามนะ คงเรียกอาหารใหม่อาหารเก่า นะ พอเป็นอาหารเก่าแล้วก็ไม่งามละเป็นอุจจาระนะปัสสาวะ นี่ ข้อต่อมาเป็นผู้มีความสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง สัพพะโลเกอนะพิรตสัญญา ข้อต่อมาเป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง สัพพะสังขาเรสุ อนิจจานุปัสสี ในโลกทั้งปวงไม่มีอะไรน่ายินดีเพราะความยินดีเป็นเหตุให้เกิด การเข้าไปยึดติด ความยินดีความพอใจ นะเป็นตัวสังโยชน์เป็นเครื่องร้อยเครื่องผูกเครื่องร้อยลัดนะ ผูกให้เราติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะ คืออะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ห้ามรณสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในอยู่ มรณสัญญาโข ปนัสสะอัจฉตัง สุปฏิตาโหติ มรณสัญญาสัญญาในความตายในความดับ ในความแตกสลาย เขาเห็นด้วยดีในภายในหรือตั้งไว้ด้วยดีในภายใน เราคอยเห็น ความดับความตายเรื่อยๆ อันนี้คือ5ข้อของคนเจ็บไข้ กายไม่งามอาหารเป็นปฏิกูล ในโลกทั้งปวงไม่น่ายินดี สังขารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่เที่ยง มีสัญญาในความดับ เห็นความแตกสลายความดับไป ภิกขุทั้งหลายธรรมะห้าประการเหล่านี้ ไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ คือเขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญายิ่งเองในปัจจุบันนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเทียว สามารถเข้าถึง มรรคผลขั้นสุดท้ายได้เลยนะคือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เข้าสู่ความเป็นอรหัตผลนั่นเอง คนเจ็บป่วยไข้ นะอย่างที่ วันก่อนบอกไป หลานของ ภันเตเอกพล นะ กำลังวิ่งเล่น นะเก้าอี้ดนตรีอยู่นะยังเด็กๆนะเห็นว่าล้มทั้งยืนนะถ่ายคลิปมาให้ดูนะ แล้วก็เสียชีวิตไปเลย นะก็ดีญาติญาติมีศรัทธาก็ได้ให้ฟัง พุทธวจนะ ในช่วง มรณกาเล ก็เลยได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้ นะทุกประการ นะตามภาคุณสูตร นัยยะอื่นก็มีอีกข้อหนึ่งนะ นัยยะนี้ใช้กับบุคคลทั่วไปก็ได้ พระองค์บอกว่า ธรรมห้าประการเป็นอย่างไร หนึ่งมีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในภายในนั่นเทียว เพื่อเกิดปัญญารู้ความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งธรรมทั้งหลาย สองมีปกติเห็นความไม่งามในกาย สามมีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร สี่มีความสำคัญ ว่าในโลกทั้งปวงไม่มีอะไรน่ายินดี ห้า มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตาม เจริญกระทำให้มากซึ่งธรรมะห้าประการเหล่านี้ ผู้นั้นพึงหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดา ผลทั้งหลายสองอย่าง คืออรหัตผลในทิฏฐธรรม หรือว่าอนาคามีผล เมื่อยังมีอุปธิเหลืออยู่ เราก็ลองฝึกได้นะ ห้าข้อ จริงๆก็จะมีนัยยะอื่นๆอีกแต่อันเนี้ยเป็นนัยยะที่น่าสนใจ ทั้งคนปกติทั้งคนเจ็บป่วยไข้เนี่ย เป็นหัวข้อที่คล้ายกันมาก ดูแล้วในหลักการเนี่ยก็คือพระองค์ให้เราเห็นโทษนั่นเอง นะเห็นโทษ ของ รูปนะร่างกายของเราที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราของเราอยู่นี้นะ ถ้าเราหมั่นเห็นโทษเรื่อยๆเห็นโทษเรื่อยๆเนี่ย ความที่เรายึดถือเราพอใจอยู่มันก็จะค่อยๆคลายลงไป ดังนั้นจะเห็นว่าความตายเนี่ยเกิดขึ้นได้กับเราอยู่ตลอดเวลา พวกเราทั้งหลายจึงเป็น ผู้ที่ไม่ควรประมาท พระองค์จึงให้เราเนี่ย ไม่ประมาทต่อความตาย ไม่ประมาทในชีวิต ชีวิตของคนเราสั้นมาก ดังนั้นชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ยพยายาม ยังประโยชน์ให้กับตนเองเนี่ยอันดับแรกเลย เพราะไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ เส้นทางนี้เราต้อง ไปเอง เวลาเราเจ็บป่วยไข้เนี่ย คือไม่มีใคร ป่วยแทนเราเจ็บแทนเรา ตายแทนเราได้ เราทั้งหลายทุกคนจะต้องเป็นผู้ที่ มีสรณะมีที่พึ่ง พยายาม ฝึก วางจิตอยู่กับ กายของเราลมหายใจเข้าลมหายใจออก คอยละความเพลินอยู่เรื่อยๆคือละภพละชาตินะ อันเป็นตัวทำให้เราเนี่ยต้องไปบังเกิด ขึ้นใหม่ ในภพใหม่ในชาติใหม่ต่อไป นะได้อัตภาพใหม่ นะ ดังนั้นเมื่อภพชาติมันเกิดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราพยายามฝึกละฝึกทิ้งฝึกวางความพอใจในภพวางความพอใจในชาติ พอใจในภพคืออะไรคืออยากรู้อยาก คิดอยากนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ พอใจในชาติก็คือเมื่อคิดนึกขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เพลินไป นะเพลินไปกับความคิด ความนึกต่างๆเหล่านั้น อดีตบ้างอนาคตบ้าง ดังนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยนักปฏิบัติเนี่ย พยายามละภพพยายามละชาติ ซึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสแล้วว่าสองตัวนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูง โดยพระองค์ แบ่งสังโยชน์มา3กลุ่ม ข้อแรกคือ5เบื้องต่ำ ข้อที่2คือ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิข้อที่3คือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ เราจะเห็นว่าข้อแรกเนี่ย เอาสังโยชน์เบื้องต่ำไปแล้ว5ข้อ นะ5ข้อ อยู่ในข้อแรก แต่นั้นข้อที่เหลือเนี่ยต้องเป็นเบื้องสูงละ แต่เบื้องสูงเนี่ยปกติพระองค์จะตรัส รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา อันนี้พระองค์ตรัสแค่2ข้อ เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเรา ก็คือการที่ จิตนั้นไปสร้างภพใหม่ นะกับการที่จิตเนี่ยเพลินไปกับ ภพใหม่ นะ การที่มันไปสร้างภพใหม่แล้วเราทำให้เราเนี่ยได้มาซึ่งภพ พอใจในภพสัตว์ทั้งหลายพอใจในภพนะ พอใจใน ธรรมารมณ์ธรรมชาติต่างๆที่ จิตไปรับรู้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้วิธีแก้คือไม่ให้เพลิน นะเมื่อเราละความเพลินทำให้ความเพลินในจิตของเราเนี่ยสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก็พยายามไปถึงจุดที่เราไม่สร้างภพใหม่ ดังนั้นการรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยพยายามรีบละรีบทิ้งรีบวางให้ไวที่สุด อันนี้จะทำให้เราเกิดเป็น อุปนิสัยนะนิสัยในฝั่งกุศลในการทิ้งภพในการทิ้งชาตินะ ละชาติได้เป็นอันตราปริพายีบุคคล ละภพได้นะเป็นอรหัตผล ดังนั้นก็อยู่ที่กำลังของเรานะถ้าเรามองภาพเข้าใจแล้ว ก็ให้เราฝึกละฝึกทิ้ง ความคิดต่างๆที่คิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความคิดที่ ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระเนี่ยเยอะเยอะมาก นะคือความคิดในเรื่องการพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเนี่ย หรือความคิด นะในการที่จะพยาบาทในการที่จะเบียดเบียน อันนี้เป็น ความนึกคิดที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย นึกคิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแล้วพยายามละพยายามทิ้งให้ไวที่สุด จากนั้นสร้างความคิดในทางที่เป็นประโยชน์เป็นกุศลคือเรื่องของ อริยสัจสี่ การเห็นทุกข์นะการใคร่ครวญเรื่องทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์วิธีถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ การใคร่ครวญเรื่องของอายตนะ เหตุเกิดของมันเป็นยังไง ความดับมันเป็นอย่างไร วิธีดับมันเป็นอย่างไร นะใคร่ครวญเรื่องปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตา ว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดขึ้น ถ้าอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีถ้าอะไรดับอะไรจะดับ อันนี้คือการ ใคร่ครวญ ในส่วนที่เป็นกุศล ซึ่งถ้าวันทั้งวันเนี่ยเรา คิดใคร่ครวญเรื่องนี้ เรื่องของกุศล จนกระทั่งเนี่ยอกุศลไม่มีอยู่ในจิตในใจเลย แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสเนี่ยพระผู้มีพระภาคทรงรับรองว่า บุคคลนี้จะปรินิพพานในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นมรรควิธีที่ง่ายอีกอันหนึ่ง นะ เพราะเพียงแค่เรามีความเพียรมีวิริยะ นะ มีอุตสาหะมีความเพียรพยายามที่จะคอยทิ้งอกุศลอยู่เรื่อยๆนะทำเพียงเท่านี้ นะ ในชาตินี้ เราสามารถเข้าถึงอรหัตผล ได้มรรคผลนิพพานแน่นอน พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงรับรองแล้วก็ชี้ประเด็นให้ นะ โดยมรรควิธีตรงนี้ก็ตรัสไว้กับพระอานนท์ นะ เรื่องของอินทรีย์ ของสัตว์ นะซึ่งพระองค์เป็นผู้ที่ อย่างรู้รอบรู้ ดังนั้นสัตว์ที่มีกำลังทำได้ขนาดนี้ ก็จะปรินิพพานแน่นอน นะดังนั้นก็ให้พวกเราพยายามฝึกนะละนันทิละนันทิไปเรื่อยๆพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากทำอะไรในปัจจุบันก็ให้รู้ คิดนึกการงานเรื่องใดเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย นะ แล้วก็ปล่อยได้ละแล้วกลับมาอยู่ปัจจุบัน นะ เราทำปัจจุบันให้มากเนี่ยปัญญามันเกิดเอง เสร็จแล้วเราน้อมไปคิดนึกเรื่องงานใดๆเนี่ยมันจะคิดได้เร็ว นะ หาทางออกได้เร็วและเป็นทางออกที่เป็นกุศล นะ ไม่เป็นอกุศลเป็นทางออกที่เป็นประโยชน์มาก ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น เป็นประโยชน์ทั้งตนเองและเป็นประโยชน์ทั้งผู้อื่นนะ ดังนั้นถ้าเราทำได้อย่างนี้มันจะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องการงานที่ดีที่สุด นะ สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้ให้กับพวกเราเพียงเท่านี้ นะ ก็ ความคืบหน้าของทางวัดก็ พยายามติดตามที่ Facebook พุทธวจนะเรียวนะ อันนี้เราก็เพิ่งเสร็จงานกฐินมานะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เก็บงานนะ เดี๋ยวก็จะมีอาสากลุ่มหนึ่งมาช่วย ในการเก็บ นะ ข้าวของต่างๆให้เข้าที่เข้าทางทำความสะอาดเก็บให้เรียบร้อยนะ เพื่อได้พร้อมที่จะ ใช้ประโยชน์ในเวลาต่อไป นะ ซึ่งในช่วงที่จะ มีในเดือนธันวา ข้างหน้านะอีกประมาณเดือน2เดือนเนี่ยนะ ก็จะเป็นงานรักศรัทธาที่เรา ย้ายจากช่วงเดือนพฤษภามาเป็นช่วงเดือนธันวานะซึ่ง สำหรับปีนี้นะในปีนี้เราก็จะจัดกันที่วัด นะซึ่งเป็นสถานที่โล่งโปร่งนะ เหมาะสมกับ ภาวะการปัจจุบันนะที่มีโรคระบาดนะ ไปทั่วโลกนะ ซึ่งเราก็ต้องมีมาตรการในการป้องกัน เพื่อสุขภาพของพวกเราทุกๆคน สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้ นะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มาตั้งใจประพฤติธรรมธรรมจริยายะ ได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะ ได้มาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ